กบครับพี่น้องกบ ตรงนี้ครับผมเอ้ย นี่ครับผมกบเดี๋ยวจับก่อนเลยครับผม หอม นี่ครับผม กบครับผม ปนเลยครับผม โอ้หมานครับผมมื้อนี้โอ้ได้กบครับ ได้กบตัวแรกแห่งหมานนะครับผมพี่น้องกบตัวเมียซ้ำบัดโอ้ย ใหญ่นะครับผม ได้แล้วครับผม กบตัวนึงครับผมโอ้ยเมฆนี่ไม่น่ามาแล้วครับผมพี่น้อง อ่ะได้เวลาหากินแล้วครับพี่น้อง เอ้ยฝนตกเศร้าแล้วครับผมบัดนี้ เดี๋ยวออกหาส่องเขียดส่องกบครับพี่น้อง นี่แหละครับผมวิถีชีวิตคนบ้านนอกครับผม โอ้เสียงเขียดฮ้องสนั่นหวั่นไหวเลยครับผมพี่น้อง โอ้โห ครับผมเดี๋ยว เราจับเขียดแล้วครับผมพี่น้องขึ้นนี่ อ่ะลุ้นกันครับผมได้หลายบ่หลายบ่หลาย โอ้เสียงเขียดฮ้องครับผม อ่ะลุ้นกันครับ ได้หลายบ่ได้คืนนี่ ฝนผมตกเศร้าครับผมนี่ เออ ดินกำลังซุ่มๆเลยพี่น้องเอ้ย กบครับพี่น้องกบ ตรงนี้ครับผมเอ้ย นี่ครับผมกบครับผม ไงครับผม นี่ครับผมกบ นี่แหละครับกบ เดี๋ยวจับก่อนเลยครับผม หอม นี่ครับผม กบครับผม ปนเลยครับผม โอ้หมานครับผมมื้อนี้โอ้ได้กบครับ ได้กบตัวแรกแห่งหมานนะครับผมพี่น้องกบตัวเมียซ้ำบัดโอ้ย ใหญ่นะครับผม นี่ครับผม โอ้ใหญ่แล้วผมโอ้โหเอกแล้วครับผม ตัวเบลเลอร์เลยครับผมพี่น้อง ไม่ไข่ครับผม โอ้ติดติด ติดตั้งเขาครับผมเนี่ยตัวใหญ่เติบแล้วครับผมนี่ อืมได้แล้วครับผม กบตัวนึงครับผมโอ้ยเมฆนี่ไม่น่ามาแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ ผมเสียงดังมากเลยครับพี่น้องเลย เออพอได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เออหาส่องเขียดส่องกบช่วงนี้แหละกำลังดีเลยพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับผม อืมเมื่อคืนไปไต่กบไต่เขียดมาครับผมพี่น้อง แต่ช่วงนี้เขาว่านเขากันแล้วเนี่ย ขุดหน้ากันไว้นะครับผมมันยางยากครับผมมันเละดินมันเละนะ หาหมองได้มันยางง่ายๆครับผมก็พอได้กินอยู่ครับผม เขียดก็มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผมนะ แต่แม่ ตัวแม่ครับกำลังไข่เลยครับผมพี่น้อง กบก็ได้มาเออตัวใหญ่เติบอยู่ครับผม มาบ้านเฮาหากินสิ่งนี้โอเคแล้วครับผมแต่ละมือแต่ละคืน